กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะฮะที่ช่องเซลล์ต้นอีซูซุคนเดิมนะครับผม ผมก็ประจำอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอพิมาย เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาเตรียมรถให้ลูกค้ากันนะวันนี้ของผมมีส่งมอบเจ้าคันนี้ครับคุณผู้ชม หนึ่งจุดเก้า LDa ตัวเตี้ยนะครับผมนี่สีขาว นะฮะ ใสๆเลยนะฮะสาขาวผ่องเป็นยองใหญ่ นี่เดี๋ยววันเดี๋ยวเราเตรียมรถออกไปข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวผมจะ พามาดูว่า ถ้าคุณผู้ชมเนี่ย ในวันรับรถนะฮะที่เราเนี่ย จะซื้อรถคันนี้แล้ว รุ่นนี้เกรดนี้แล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยมันต้องตั้งค่าอะไรหรือเปล่า นะสำหรับตัวรถนะครับอย่างเช่นวันทงวันที่อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่ที่ถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นในระดับหนึ่งเพราะว่า มันจะทำให้เราเนี่ย ใช้งานสะดวกมากขึ้นอย่างบางคนเนี่ยไม่ใส่นาฬิกงนาฬิกา นะครับเวลาก็จะตรงด้วยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพา ดูวิธีการอ่านตัวหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าตัวนี้ไปด้วยละกันนะฮะ ว่าหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าตัวนี้ มันดูอะไรได้บ้างนะครับที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรค่าวัดต่างๆนะฮะที่ ตัวรถนะครับสามารถที่จะดูได้ ตอนนี้รถที่โชว์รูมดูฮะจอด ก็เหลือน้อยแล้ว <laughs> เหลือน้อยอีกแล้วนะเพราะว่าลูกค้ารับรถไปกันเยอะแล้วทีเดียว นะครับ แต่ก็ยังมีให้ดูอยู่นะฮะก็เข้ามาดูได้นะฮะคุณผู้ชมเข้ามาดูได้ ติดต่อสอบถามพูดคุยมาดูรถได้นะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูกันสิ อันดับแรกเลยครับคุณผู้ชม เจ้าตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเอ้ยโทษทีอ่าหน้าตัวเครื่องเล่นนะฮะตัวเครื่องเล่นเนี่ย เรื่องภาษาเราก็เลือกเป็นภาษาไทยหรือใครถนัดภาษาอังกฤษนะครับหรือซื้อให้แฟนใช้นะครับเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยนะฮะ หน้าแรกที่เราเปิดขึ้นมาสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่า เจ้าตัวหน้าปัดมันจะคำถามหน้าจอเนี่ยมันจะถามมาก่อนเลยว่าภาษาอะไรผมก็ภาษาไทยแล้วกันตกลงเนาะ นะครับทีนี้อย่างอื่นนะครับไม่ต้องตั้งอะไร ให้เข้ามาดูที่ตัวนี้ครับพวกบลูทงบลูทูธอะไรพวกนี้นะมันจะอยู่ที่หน้าตาตรงนี้หมดเลยนะครับ ผมจะบอกนิดนึงนะครับ ชื่ออุปกรณ์เนี่ย รถทุกคันเนี่ยมันจะเป็น Car Audio มันจะเป็น Car Audio หมดเลย ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วไปจอดติดไฟแดง ผมมีความเชื่อมั่นว่าเวลาท่านต่อบลูทูธเนี่ยแล้วเจอรถอีซูซุอยู่ข้างคันมันจะขึ้น Car Audio หมดเลยฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ารถของเราเนี่ยชื่ออะไรอันไหนฉะนั้นเพื่อความเป็นตัวเองครับ มาเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ก่อนนะครับ มาเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ตัวนี้ก่อน เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะคิดตรงคิตตี้อะไรโดเรมอนอะไรก็แล้วแต่นะฮะนะครับ แล้วแต่จะเปลี่ยนมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้อันแรกที่อยากแนะนำนะครับ อยากให้เปลี่ยนตรงนี้ในเพื่อให้เป็นของตัวเองเวลาท่านหามันจะง่ายเผื่อ search จากโทรศัพท์อย่างเงี้ยไม่ได้ search จากตัวเครื่องนะครับ นะต่อมาครับตั้งค่าที่ควรตั้งค่าก็คือตั้งค่าเวลา นะครับ รูปแบบของเวลานะครับ โดยลักษณะของคนไทยส่วนใหญ่นะ นะฮะต้องบอกว่าแสดงเวลาเนี่ยถ้าเราถ้าถ้าเป็นเมืองนอกเขาจะเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม ใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเป็นเมืองไทยเราจะแบบ สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาคือช่วงบ่ายนะครับเพื่อความที่เราเนี่ยจะได้ดูได้แบบว่าง่ายขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบแสดงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซะ นะครับ รูปแบบวันที่ก็ต้องเป็นเริ่มที่วันเดือนปี เดี๋ยวทุกท่านจะงงนะ วว ดด ปป คืออะไร วว คือวัน ดด คือเดือน ปป คือปีนะครับ แต่ถ้าอันเนี้ย ดด วว สมมติว่าอันเนี้ย ดด วว ใช่ไหมก็จะเป็นขึ้นเดือนก่อนแล้วก็วันแล้วก็ปี แต่เรานะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอ วันเดือนปีก่อนก็เลือกแบบนี้นะครับ การแสดงเวลาต้องการให้แสดงไหม ถ้าไม่ต้องการก็ปิดนี่มันก็จะหายไป แต่แนะนำให้เปิดเอาไว้นะครับผมนะฮะนี่แล้วสิ่งที่เราจะต้องตั้งค่าต่อไปนะครับ เลือกเขตเวลา เวลาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเลือกด้วยตัวเองเนี่ยบางทีถ้าเราดูตามนาฬิกาเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเลทหนึ่งนาที หรือเร็วกว่าหนึ่งนาทีสองนาทีอะไรก็แล้ว แต่ก็ให้เลือกเป็น จี เอ็ม บวกเจ็ดมันจะเป็นเวลาโลก ฉะนั้นเวลา จี เอ็ม ที บวกเจ็ดเนี่ยจะตรงกับเวลาไทยนะครับ ให้เลือกอันนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หลักๆที่ต้องตั้งนะครับ ส่วนบลูทูธอะไรต่างๆ อันนี้เราก็สามารถเข้ามาตั้งรหัสพินเพื่อเชื่อมต่อของเราได้ เพราะว่ารหัสของรถทุกคันมันจะเป็น ศูนย์ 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 หมดเลยอันดับแรกนะครับ เราก็อาจจะเข้ามาเปลี่ยนเป็นรหัสของเรา สอง สอง สาม สาม อะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะฮะ ก็มาตั้งเปลี่ยนตรงนี้ได้ นะครับ Wi-Fi นะครับ ก็มีแค่โหมดเปิดปิดไม่มีอะไรที่จะต้องติดอ่าต้องตั้งค่านะฮะ ส่วนตัวกล้องนะครับ ก็เส้นระยะเราก็เปิดเอาไว้เพื่อที่ว่า เวลาถอยปุ๊บ เส้นบอกระยะจะได้ติดขึ้นมา แต่ถ้าเราปิดซะ เห็นไหมเส้นจะไม่ขึ้นมันจะดูยาก นะฮะ ฉะนั้นให้เปิดออนไว้ นะครับ ก็จะมีตั้งค่าแค่นี้ไม่ได้มีอะไรยาก นะครับคุณผู้ชมแต่แนะนำว่าให้เข้ามาตั้งนะครับ ปิดหน้าจออ่ะ ส่วนต่อมาครับที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผม เลขกิโลนะครับ โอ ดี โอ คือตัวนี้คือ สิบห้า กิโลเมตร เลขกิโลตัวนี้นะฮะ โอ ดี โอ นะ ไม่สามารถที่จะลบได้ เพราะเป็นเลขกิโลสะสมทั้งหมดของตัวรถหรือเลขกิโลจริงที่รถคันนี้วิ่งตั้งแต่ผลิตเสร็จนะครับ ตอนนี้ สิบห้า กิโล นะครับ ปุ่มควบคุมของ แอล ดี เอ จะเป็นก้านยาวๆ ตรงนี้กดลงไปหนึ่งทีครับ Trip A นะครับ Trip A เนี่ยมันจะมีสองโหมดนะครับ มีโหมดเลขกิโลก็คือ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร ให้ดูท้ายที่ เค เอ็ม แบบนี้นะครับ กับอีกหนึ่งโหมด เค เอ็ม ต่อลิตร อย่างตัวนี้เขาเฉลี่ยมาให้ดูว่าที่รถวิ่งมา สิบห้า กิโลเมตรเนี่ย เฉลี่ย สิ้นเปลืองน้ำมัน สิบห้า กิโลเมตรที่ผ่านมา หก กิโลเมตรต่อลิตร หลายๆท่านอาจจะสับสนเฮ้ย รถมันวิ่งได้แค่ หก กิโลเมตรต่อลิตรเหรอ ไม่ใช่นะครับ คือเลขที่วิ่งมา สิบห้า กิโลเนี่ย มันเป็นการที่จะวิ่งใน อ่า ในโชว์รูม วิ่งไปเติมน้ำมันใกล้ๆอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเลขกิโลมันยังไม่ ไม่เสถียรพอนะครับ เวลาเราเลื่อนโหมดตัวนี้มาเราเห็นเลขขึ้นแล้ว แล้วเราอยากที่จะเริ่มต้นจับระยะทางใหม่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดปุ่มแช่ไว้ครับ พอกดปุ่มแช่ปุ๊บ มันจะลบเป็นศูนย์นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้จับระยะทางใหม่ได้นะครับ กดอีกหนึ่งทีครับ เป็น trip B กดอีกหนึ่งทีก็เป็น trip B ในเรื่องของการสิ้นเปลืองน้ำมัน คือในโหมดของทริปที่จับได้เนี่ยจะมี trip A trip B ให้สองโหมดนะครับ กดอีกหนึ่งทีครับ อันเนี้ยจะเป็นตัวบอกว่ารถเนี่ย ที่ขับมาเนี่ยสิ้นเปลืองน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวพอท่านวิ่งไปเนี่ยเลขกิโลมา อ่า เลขจำนวนการสิ้นเปลืองน้ำมันมันก็จะขึ้น นะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นมานะครับ ว่าสิ้นเปลืองน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ก็ เสถียรที่สุดต้องวิ่งยาวๆนิดหนึ่งนะครับ ถึงจะรู้ตัวเลขที่แบบค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับ กดอีกหนึ่งทีครับ น้ำมันที่สามารถขับได้คำนวณจากน้ำมันในถังที่เหลืออยู่ อันนี้น้ำมันต้องบอกว่าเกือบเต็มถัง หลายๆท่านบอกว่าวิ่งได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเองเหรอ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ค่าเฉลี่ยตัวนี้เขาวัดจากพฤติกรรมการขับขี่ของบุคคลคนนั้น สมมุตินะครับว่าผมเนี่ยมีรถอีกคันหนึ่งมาจอดนะครับ เหลือน้ำมันเท่ากัน แต่อีกคันหนึ่งอาจจะเหลือแค่ เจ็ดร้อย ก็ได้ เพราะอะไร เขาจะอิงจากพฤติกรรมการขับขี่ของเราว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราขับเนี่ยสิ้นเปลืองน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตร และเขาก็จะมาเฉลี่ยกับน้ำมันที่เหลืออยู่ ในขณะที่เราวิ่งออกไปอย่างเงี้ยอาจจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้แล้วแต่เรานะครับ โหมดต่อไปครับคือวันที่นะครับ เวลาจะตั้งวันที่นะครับ คุณผู้ชมให้คนคุณผู้ชมกดปุ่มแช่ไว้ครับ นี่เห็นไหมแล้วเลขที่มันกระพริบทีแรกมันจะเป็นปีพศ ก็กดหนึ่งทีเพื่อเลื่อนขึ้นไปปีนี้ สองพันยี่สิบสอง พอเรากดได้เลขที่เราต้องการเสร็จปุ๊บเรากดแช่อีกครับ อ่ามันก็จะมาในส่วนของเดือนนะครับ ก็เดือนสามนะครับ นี่ก็จะมาที่วันแล้ว อ่ะสิบสี่วันนี้สิบสี่อ่ะผมเลื่อนมาอีกตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ โอเคได้แล้ว อ่า โหมดนี้จะเป็นโหมดของเจ้าตัววันที่ วิธีการตั้งวันที่นะครับ ให้ดูที่หน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วตั้งให้ตรงกัน ตัวเลขมันจะได้ อ่า เท่ากันนะครับ เจ็ดโมง นะ อ่ะ เลขศูนย์ไม่เอา จริงๆเรารอเขาขึ้นเลขห้าก็ได้นะ แต่ผมก็จะตั้งไปที่เลขห้าเลย นี่ อ่ะ ขึ้นมาแล้ว นี่เลขห้า ฉะนั้นเวลาที่เปลี่ยนนาทีอาจจะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ นี่เราก็สามารถที่จะ มาดู นะครับ มาดูวันที่ดูเวลาที่ตรงนี้ได้นะครับ ผมถึงถามคุณผู้ชมว่า อ่า ไม่ใช่ถามสิ ผมถึงบอกคุณผู้ชมว่าอยากให้ตั้งนาฬิกาตัวนี้เอาไว้ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราอะมาดูที่หน้าจอตัวนี้เป็นเวลาอีก มันก็จะเป็นโหมดที่ซ้ำซ้อนกัน นะครับ มันก็จะเป็นโหมดที่ซ้ำซ้อนกัน หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาเวลาไว้ตรงนี้ มันก็จะเสียดายในช่องว่างที่สามารถเอามาตั้งเวลาได้นะฮะ ก็เลยอยากให้ตั้งเวลาตรงนี้ แล้วตรงนี้เอาไว้ดูพวกทิปการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่อะไรพวกนี้ดีกว่า นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าต่างๆเนาะ เพราะว่าไหนๆรถเป็นของเราเองแล้ว เราก็ตั้งให้เป็นเฉพาะของเราเองซะนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ เซลต้นขอบคุณมากเลยที่คอยชมคอยติดตามคอยกดไลค์ให้กันโดยตลอดมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ